ผู้ใดมาฝาก
ต้องพูดเลย
สวัสดีครับ
ขาย
มาครับ ตึกแหหาป่ากินแรงนี่
ต้องขายกันอยู่ซื้อกันเลย
สิมันมามันเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ บาทแรกให้มันพอเลยเด้อ
ผ่านแล้วพอเลย
<laughs>
พ่อพ่อขึ้นไว้ปลดแหเก็บกลับบ้าน
อ่าบดเถอะบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปางที่ว่าขึ้นเลย
ไปห้าวไปไปล้วงไปห้าวเอาเตรียม
รับรับ
ไปเบิ่งครับ
อันเอาว่าเรียกค่าขาก่อนบอก
พระสังต้องไล่ม้วนได้เวทม้วนแล้วก่อนดิ
เอาเลยนี่ นี่บอลของหันนี่
โอ้ปลาหยาเป็นนี่เกิดกินนี่สิ
ตอนนั้นตอนนี่แม่เลี้ยงอาหารมันหลายอยู่นี่เมียก็ซื้ออาหารมามันกินทีกระสอบเลย
หลาย ปลาหลายคือหยัง
ดูตุ้นดิคือไปให้เสร็จดิ
ที่แลนออกก็เดี๋ยวนี้ผู้เบียร์นี่นะ
ฮะ
ที่แลนออกจากนี้เนี่ยคงทนหนี
ป่ามัน
ปลามันอยู่ห่มอยู่
เอาสิมา
กูวานใช้หยาบ่ได้ยังหาว่าขึ้นไหมน่ะ
มามึงไปลงน้ำแล้วมึงแต่งตัวมากูแต่งตัวปวดป่า
เดี๋ยววานบาทแรกก่อนยังค่อยลง
แต่งตัวปวดป่าดิ
นี่แม่ป่าบ่อนนี่
วานบาทแรกก่อนได้อยู่แล้วบาทแรกนะ
บ้านกับบ้านน้องเบิ่งเด้อ
พุ่นตัวไปโพสไปเตรียม
เอาผมแต่งตัวปวดป่าดิไอ้มึงแม่งน้ำมึงนะมึงแต่งตัวลงน้ำ
โอ้
มันแหแม่แหลอยลงลงอยู่
ไป ไปผูกจอมมันไว้เนี่ยผูกไปมันไว้เนี่ย
ว่ามันจอมฉีกวะ
เขาก็ว่าสิเอาอันคามอันนี้ล่ะ
โอ้มันเลยไปขั้น
เออ
เอาก็ได้ปุ่นมึงว่ามันเลิกไปไหน
ซ้ำนั่นล่ะเพียงพอ
เอาเหียอยู่ไส
รู้หันแหละ
ยับไปทางนี้จังหน่อย
ฮะวัดแห
พ่นน้ำเอาคืนทางหุ่นเอาคืนทางหุ่น
เหียวะลอยไปไกลเลย
เปียกเลยว่ะโอ้ย
ผู้ใดเขาจะเรียบบ่
คือว่าตึกว่าตักนะพูดมองไงกินอาหารมันอยู่ของพุ่นฝา
ไม่ผู้ใด
โอน
หน่อยขึ้นพุ่น
บ่ป่ามันอยู่บนป่าหญ้าบอกว่าให้ไล่ก่อนว่าซั่น
เอาสิกับมันมาตึกมาตาเขาลากเลย
ว่าสิหากินง่ายๆน่ะมันหลายขึ้น
โอ้ยจังไดก็มีแหละตัวกินบ่เบิดดอกอยู่หั่น
น้ำมันไหลมาน่ะ
ไหน
อยู่หั่น
มันนี่แหน่ะ
มัน
อืม
กินยัง
ตีงพ่อหน่อยเนาะสิมีอีหยัง
ยกโชว์มึงเนี่ยมัม
โอ้มันเยอะ
เสยวะ
โอ้ยตาดีอยู่บ่ปลานี่
<laughs>
ปล่อยปล่อยตัวน้อย
สองตัว
มันโตซ้ำนั่นแหละ
คือพี่จะสนิทแล้วปล่อยพร้อมกันเบิดเนาะ
อืม
ใส่เลย เดี๋ยวไปเอาน้ำ
ว่านเขาปะ
มาแหลม
มาใส่กัน
ว่านเขาปลาหญ้าคันว่านมองหันมันบ่ได้ปลดยาก มันบ่มีเหอะ
แม่แม่แม่เดี๋ยวครูมาไป
เดี๋ยวกูไป
เลี้ยงวัวไปเอาสางให้เสือดีกว่าว่ามันตัวใหญ่กว่าวะ
เออ
เออมันสิไปกินมาห้อง
ฮ่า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 
อืมว่าน้ำเล็กก็อีก
หญ้าหลายบ่
ฮะ
ต่างไฟเสิร์
เอาเนี่ยของระบาดออกลูกแข้งเลยแบบที่นี่โอ้กูสิเอาเลย
บ่เพียง ไปก็ได้ตัวเดี๋ยวมันจะน้ำเล็กดิ
โอ้ยหาตัวมันบ่แม่นแหเผา
เขาเข้าตื่น
เขาตื่น
จำพอมันบ่อยู่เหรอเนาะ
เดี๋ยวสิว่าจะของหวานดีแล้ว
โอ้ยคันบอกว่ามังกดของยองมังหันนี่ก็สีกละจอม
เออเอาไปอีกอ่ะเอาวานไหม
บ่คือหรอกครับที่ได้ไปหาซื้อญี่ปุ่นหรือมงส่งนี่ครับ
นี่น้ำลงให้เราเบิ่งแนะนำ
แต่ญี่ปุ่นหลายอยู่บ่ครับ
อืม
อืม
คน
เนี่ยควรหากินมันครับ
อันนี้ของปลาเลี้ยงไว้แท้ก็ไม่ได้กินเนาะ
เฮ้ยวานลงนี่แล้ว
เอาขี่ไป เดี๋ยวสิจะเกาเฮากันแม่นปลากันแม่นปลาเลี้ยงเฮาเฮาโยนจังซี่ก็ได้กิน
พุ่นผู้เบียร์หมอง
โอ้ตายตายตาย
หมองมันอยู่พุ่นหมองที่ว่าไอ้แม่เคยเอาอาหารมากินน่ะอยู่เบียร์พุ่นไงก็นี่มันหวานยากครับ
ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ได้ปลูกไว้เยอะ
พวกตัวงุ้มออกด้วย
เออไหนมันถือปลาอันตัว
เออ ให้ให้บ้านมังตัวมันบ่อนยังไงน่ะ
มึงกินดอกจอบคักปัน
มาเป็นเสี้ยนคักละ
ไอ้หนาฉันจะมีบ่ป่า
กินนั่นเอาแหงในมาลากเอาเลยลากออกไปออกมาเว้ย
มันสิได้หลายโพด
มาน้ำมาบาดนี่
แล้วไปเรียบกินไปไปพี่เบียร์เปล่าคืน
ต้องต้องกดตีนไว้
เอาโอ้ยพ่อเปียวลง
ไปไหมไม่รู้
น้ำมันต่ำอยู่ไหมเร็วๆน้ำไหม
มันสิออกดิ
ออกแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพ่อไว้หันหลังก่อน
โอ้ย
โดดออกเหรอ
โอ้โหเล็กเลยวะ
ตัวน้อย
น้าบอกเล็กเลย
แหมันลงอยู่นี่โอ้ยมันลงหอดดิน
มันก็บ่ลงแล้วมันค่าหยา
แหนเบาโพด
โอ้ยบ่ได้หยังดอก
ต้มต้มต้ม
ฮะ
ตุ้มเข้าไปโยเออโยเข้าไปคือว่าน่ะพอโยประทามันมีอยู่ในหัน
โอ้ย มันออกแล้ว มันบ่ลงเลย
ลงหอดดินเพราะอันน้อยเนาะ
ก็จังว่าหญ้าเนาะถ้าซั่นนี่ว่า
นาจิวันกวมไปพุ่น
สงสัยสิได้เล่นน้ำละบัดนี้
เอาขึ้นเอาขึ้น
น้อยแล้ว
เอ้ย
เอาขึ้นซะบ่บ่บ่เอาขึ้นเอาขึ้น
ก็คือดอกดิ
พูดพูดลากไปสุด
ขึ้นรถขึ้นรถ
เออลากลากลากเลย
ลากเอาเมีย
ผู้เบียร์ต้องลงแล้วมันเลิกมันลอยน้ำบ่เป็น
โอ้ย
โอ้มึงไล่น่ะมึงเป็นยังไงบอกหมามึงพันนะสิบ้างไหนวะ
ลอยน้ำบ่เป็น
มามามา
ไปไป
ทหารบ่ได้ลอยน้ำเลย
มันคือทหาร
ททหารบกนั่นไหนวันทหารเรือ
เอาเอาน้ำมาโซนไปไล่เอ็นป้าหญ้าทางคุณ
หมู่หนึ่งตีป้าหญ้ามันไหลแลนลงไปพุ่น
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยผมมีเวลาถึงกว่าอยู่
โอ้ยรอบเดียวก็ได้แล้วเหลี้ยแหลกแล้วนี่
มาเชื่อมันก็วันเป็นตาเฝ้าเฮียกับมอดมาหอดมือขึ้นเป็นตาเฝ้าเฮียน
อ้าวเฮา
มาหอดย่านไหนครับ
ติดปะ
มาหอดวางตีสองนี่
ขันตึกนี่เขาพอเลย
มันมากกับเอียนคู่บุ
เนี่ย ไอ้ ว่ามันมันฆ่าน่ะ
ไปเอายศ
เดี๋ยวมันเอาแหพื้นหน่อยมา
บอม
โอ้ยทำนี่ก็ได้ดอกเออติ๊กแล้วติ๊กแล้ววางวางวาง
อุ้ยแบบเอาวะ
ว่าง
วางวางวาง
เอา
ถ้ามันกำตึงว่างเลย
โอ้ อืม
มันเลิกคะแนนเลย
เราเทละโตบอกคือเวลาหอดฟัง
โอ้ยกันผู้หมดบ่เป็นอันอย่าไปหมดเด้อ
เรียบเรียบไปก่อนไปก่อน
กันผู้หมดบ่เป็นอย่าไปหมด หมด
มาหาเอารถลงไปมุ่งไปอย่าง
บ่แม่นหมดคำหาสะกอนตัวนอลังหาปากกอใหญ่
โอ้น้ำเย็นดีครับวะเป็นตะเล่นอีหลีวะ
บ่หมดวะ
มามึง
นี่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 
นี่โดนมันตับตีนอยู่เมื่อกี้
หมดว่าหาเบิ่งลังหามันถือปลากอใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่
หาเอาเลยวะคือที่มุดเอามุดบ่เป็นดิ
แม่น
หมดไรเตียนมั้ง
แม่นหมดไล่ตีนสักวันตัวเราหาถือปลาคอใหญ่เนาะ
ทำกัน
อย่าแต่เคิม
ยับตีนก่อน
อย่าเคิมห้าว
ห้าวเลยห้าวเลย
เอา
นี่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 เห็นเด้อเห็นเด้อตัวจะเหยียบมันมันสิลมตม เดี๋ยวก็อย่าไปก็ได้แล้ว
มันถึกจังทีละมันค่อยมวน
อะไรมันขอตีนแหก่อน
เดี๋ยวว่าตัวเหยียบไปเด้อ
กันซื้อกินมันบ่แซ่บ
เฮ้ยตัวเยอะเพื่อขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงมันเอาลงไหมเว้ยแหเบาอยู่ไหมเบิ่งน้ำพี
อืม
บักเสียมัน
โอ้โห ผมเงินแต่ละอายเลย
ได้ละตัวนึง
เนี่ยมันต้องลูกแม่น้ำบางปะกงมาหากินจังซี่หากินบ่เป็นดอก
เขาก็อยาก อยากเล่นน้ำนี่นะ
โอ้ย
ลูกแม่น้ำบางปะกงเนาะ
เว้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาพ่อวะ
ป่าอยู่เผาอยู่สิ
ค่อยได้ขึ้นมาโชว์หน้าเลยบ้างค่ะ
เฮ้ยหยังโอ้มันหมดขี้ตมตัวนี้
ก็นั่นแล้ว
มันนอนขี้ตมตัวนี้
จะบอกว่าอย่าเฝ้าไปเหยียบมัน
เอาไว้เหยียบถมมันไว้ตอนเนาะ
พูดนะแม่มึงวะพี่ทม
บาดเดียวพ่อเลยบ่
กูเดียวขึ้นได้ผม
เฮ้บ่
แม่งบ่เหอะเลยอันยะ
เฮ้อแล้ว อาจจะไปถามพุทธฟังดอก
ไป
ไปพอวะ
เบิดหนีกัน
กินในเบิดบาท
โอ้ยเอาคักเอาเนี่ย
ถือผู้ละตัววะเหรอ
ออกเอาก็บาดนี้ พี่น้องแมว ว่ายไปน้ำหลวดเนาะอันได้ลงน้ำมันแมนหลวดห้าขวมันนี่
โอ้
โอ้โห
ตาดีอยู่บ่ป่าตาบอดมามึงอะน่ะ
ครับครับ
บาทเดียวพอแล้วเนาะ
เออพอแล้วพอแล้ว
ใหญ่ เขากินสิ
ย่างกินนั่นซื้อนะ
เออพอแล้วทำ
บ่พอจังไดมันหลายปานนี้
จะได้ปล่อยความเลยดิ
เออ
แล้วนี่เดี๋ยวให้เห็นเลย
เอาถือกวางตัวนี้ไรได้เรียกคักเนาะ
เอ้ยคลิปสูตรการเพจของแซ่บบ่
เสียบแล้วเนาะ
น้ำปิ่งปลาท่าเกลือถึงสิมันรอดใส่บูบ่
มากูจะหูว่าไหวน้ำบ่ทำ
มันนี่ประสบการณ์มันหน่อย
ต้องการมันน้อย
ที่นี่มีแต่ปลานิ่นแหมเอาไปหลายก็ยากไม่ตุย
พอจึงว่า
มันอัน มันเหียทีเหมือนกันอันที่ว่าอัน
จึงว่ามี จึงว่ามีตันกันอยู่ว่าโอ้ยเป็นวานมากินอีกแน่ลากันเห็นได้ปลาเอาแล้วมือก็สิชวนจะ
กวดเอาแต่ปลาหน่อย
เขาเขา
มีตุ๋ยมาวานแห่แห่กินได้บ่ที่นี่
ตัวไหนปวดวะปล่อยเลยเนาะ
เป็นฝ่ายปล่อย
เออปวดเราค่อยปล่อยเขาไปตัวเงี้ย
ไปตึกสางเขายังเสือนี่
เฮ้ยสั่งไม่เสียตัวเงี้ยเขาดิ
ปลาสวายครับ
เดี๋ยว
มันมันเลิกมันเลิกมันเลิกดิ
มันได้ซื้อ มันได้ซื้อนะมีเสียนเกียบสองโลเนาะปลาดิน
โอ้ยมันสิเลือกซ้ำใดเด่น
เห็นไหมไปมึงไหม
คือจังเขาเตะปะนินนี่แหล้วเอา
เราถึงลงแต่
เอาให้มันได้
ฮะ
เราถึงลงปลาหรือ
กินเด้ออ่า
บ่มีดอกว่า
บุ้ยคนคืออีกแล้วนี่
ปลาเลี้ยงไว้คักๆเนาะ
โอ้คือคือคือ
บ่ได้คู่เบียร์บ่ได้กินได้นี่ครับคู่เบียร์แล้วหมานซื้อได้นี่
ว่าสิบ่ลงน้ำแล้วล่ะ
โอ้แม่งคู่เบียร์วานนี่บ่ได้กินได้นี่
ลงลงบ่ลงจังไหน
ได้กินแล้วห้อง
ปลานี่
นี่ละย่างหมดจุหัน
พาไปกินอยู่บ่ครับ
มันสิเก็บน้ำมันจะกุนนะไปเอาแนวมาอันตั้ง
เตาแล้วต้องบอกให้ตุ๋ยใส่ซาเล้งมาแล้วนี่บ่ปล่อยไว้ในนี่บ่
โอ้ย
เทใส่นี่ได้บ่
ก็เอาน้ำใส่นี่แม่น้ำ
สาย
โอ้ย มันบ่ตายครับปานใดดอกซ้ำนี่ที่เสียกำลังเสียบนี่
นี่แล้วอย่างไอ้เป็นไงไรกันพอแล้วเป็นไรแล้ว
ไปเอามาใส่อีกกัน
ก็สิบ่เอาเตาเอาเตาย่างใส่หน้าบ้านบ่บ่ย่างนี่บ่
เอามาใส่อีก เออ นั่นละย่างหน้าบ้านของเรา
คนแล้วหนาบ้าน
โทรบอกให้แม่ไหม
โอ้ไฟแห้งเด่น
มีอยู่ครับตะเกียบมีอยู่
น้ำไฟแห้งเด่น
ผู้เบียร์เราบอกว่าใช้ทานหลายๆ